นี่คือบรรยากาศครัวจารย์สีมหันนักเรียนผูกแตงมาหลังจากที่ได้มีการปฏิบัติกุดอาทิษฎีวิชาการเงินสั้นหมดอันนี้เมนเทอรอนี่เนี่ยแกงม้วนแกงเคียกแกงเคียกแกงเียก

่นะมันเนี่ยึวชิทุกอย่างเลยตัวาะไรแขงนอเนาะได้กินได้กิ ก็กัวเลยเป็นแม่กวัวแล้วตั้งชื่อแล้วกม่ข่ใางแต่งเนาะแต่งให้มันแท่บเลยแม่กลัวอันนีป้าแกกันหล่าจะแกงยังไงผูเละใส่ไปมันนัดเดี๋ยถ่ายให้เลยเดถ่ายให้เลยนะทำนี้เด้อเสียบลาย

แกด้วยจังพระพับครเนาะ